บางครั้ง อุปสรรคที่ขวางทางเรา คือของขวัญที่ถูกส่งมา เพื่อพาเราไปในทิศทางที่ถูกต้องกว่าเดิม หลายๆ ครั้ง เวลาเราเจออุปสรรค ตกงาน ถูกทิ้ง ธุรกิจล้มเหลว แผนที่คิดไว้ไม่เป็นตามหวัง เรามักรู้สึกว่าทุกอย่างพังหมดแล้ว แต่จริงๆแล้ว อุปสรรคบางอย่าง มันไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเราเสมอไปนะ บางทีมันมาหักเราออกจากเส้นทางที่มันไม่ใช่ของเรา โดนปฏิเสธงาน เพื่อให้เราได้เจองานที่เหมาะสมกว่า ความสัมพันธ์ที่จบลง เพื่อให้เราออกจากคนที่ไม่เห็นค่า เงินหาย งานพัง เพื่อให้เราหยุดทำสิ่งเดิมๆ และเริ่มต้นทางใหม่ที่ดีกว่า ตอนที่มันเกิด เราไม่เคยเห็นหรอกว่ามันคือของขวัญ แต่พอเวลาผ่านไป มันจะเฉลยเองว่าทำไมวันนั้นต้องเจอเรื่องแบบนั้น อุปสรรคคือสัญญาณว่าเส้นทางเก่ามันไม่ใช่แล้ว และมีเส้นทางใหม่รออยู่ข้างหน้า ฝากไว้ให้คิดครับ